ทดสอบ speed ทดสอบ speed เอ เอส อ่า Wi-Fi เอ เอส นะครับ Super Wi-Fi เอ เอส
อันนี้อย่าเพิ่งกินนะ
อือฮึ ทดสอบ ไว อ๋อโอ้ ทดสอบ Wi-Fi ของ เอ เอส ดาวน์โหลด เจ็ดสิบห้า เมก แต่อัปโหลดนิดเดียวเอง ลองอีกรอบ ลองอีกรอบ ทดสอบ Wi-Fi Super Wi-Fi เอ เอส เดี๋ยวดิ โอ้ ดาวน์โหลดสุดยอดเลย ดาวน์โหลดเกือบร้อยนะเนี่ย โอ้เก้าสิบสี่เมก นะครับ อ๋อ อุ้ย อัปโหลด โอ้ย อัปโหลดก็เยอะนะ อัปโหลดกับดาวน์โหลด เมื่อกี้ทดสอบ โอ้ อัปโหลด เออ ดาวน์โหลด เก้าสิบสี่ เมกเกือบร้อย ส่วนอัปโหลดนี่ หกสิบเก้า เมก แรงกันแรงกัน สุดยอด สุดยอด